เนี่ย ราคา ไม่กี่บาทนะครับ ในการ จัดการทำระบบน้ำหยด เพราะตัวนี้มันราคาหลักร้อยนะครับไม่เกิน 850สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยววันนี้เฮาก็มาตรง หนองกับนาของเฮานะครับ มาเบิ่ง มาวางแผนเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับเนี่ย ถังนะครับ ก็ แล้วก็จะมาเทสไอตัวปั๊มนำนะครับปั๊มแบบราคาประหยัดนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เฮามีแผงเดียวแล้วกับปั๊มตัวนี้เฮาก็สามารถ รดผักรดอะไรได้อย่างสบายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันนะครับว่า มันเป็นตัวใดนะครับ สำหรับ ปั๊มราคาหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะทดสอบปั้มจุ่มนะครับที่ว่าราคาหลักร้อยนะครับ เนี่ยกับแผง330 วัตต์นะครับ ผมจะดูดน้ำจากนี้ขึ้นมามันจะขึ้นบ่ได้ครับประมาณ กับบุรุว่าจักเม็ดนะครับจะดูดใส่ฝั่งนี้นะครับจะลองเทสดูนะครับ ปั๊มของเราก็เป็นปั๊ม24 โวลต์นะครับ24 โวลต์แบบประหยัดประหยัดนะครับราคาหลักร้อยนะครับสำหรับไอ้ ไผ่ที่ยังบ่มีงบประมาณหลายก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นานอยู่เด้อครับตัวนี้นะ เนี่ย ปั๊มราคาหลักร้อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่า มันจะขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งก่อน ตอนแรกเราก็ จะเอาสายนะครับสายมาใส่ เพราะตัวนี้มันราคาหลักร้อยนะครับไม่เกิน 850เราก็สามารถใช้ได้กับแผงไอ ตัว330 วัตต์ของเราได้แล้วนะครับ ตัวปั้มจุ่มของเราก็ เรียบร้อยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาลงไปในน้ำเลย โอ้ตายตาย วางแผนไว้ก็คือนะครับ จะเอาน้ำจากข้างล่างนะครับ ไหลมาไหลมามาใส่มาพักไว้อยู่นี่นะครับ แล้วผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ปั๊มแรงดันตัวนี้ เนี่ย ราคา ไม่กี่บาทนะครับ ในการ จัดการทำระบบน้ำหยด หรือว่าจัดการทำ ระบบน้ำต่างๆนะครับในใช้ปั๊มตัวนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมว่ามันจะสามารถต่อขึ้นไปได้อีกครับ เห็นไหมครับ เอาลงไป คือโอ้ ตายตาย โอ้แหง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  เนี่ยนะครับ ก็แค่เฮาต่อบวกกับลบเข้ากันเฉยๆนะครับสำหรับปั๊มน้ำตัวนี้ดูครับเนี่ย ถ้าใครยังงบประมาณยังไม่ถึงก็ ใช้ปั๊มตัวนี้ก่อนก็ได้ครับไอเห็ดเกี่ยวกับไอ การทำการเกษตรเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ เนี่ย พูนพูน ครับ น้ำแรงได้ใจจริงๆแห้งอีหลี พูน ดูนะครับ โอ้ ป๊อด แผงเดียวนะครับปั๊ม24 โวลต์300 วัตต์ ประหยัดนะครับประมาณ ไม่เกิน850รวมส่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ นะเบิ่งนะครับ โอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ ปั๊มตัวนี้ดูนะครับเวลาผมจะเดินไปบังแผงแล้วน้ำมันจะลดลงนะครับ ดูนะครับดูน้ำด้วยนะครับ มันก็จะลดลงตาม เห็นไหมครับ น้ำมันก็จะลดลงนะครับ แต่พูดถึงว่ามันลดลงเยอะไหมกะมันก็ยังไหลนะครับ ทีนี้ผมจะออกจากแผงนะครับ จะออกจากการบังแดด เห็นไหมครับ ยังไงก็ถ้าใครมีงบประมาณน้อยนะครับก็ ใช้ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าใครมีเยอะก็ แนะนำให้ใช้บัตเลตเลยมันจะได้จบครั้งเดียวนะครับ สำหรับ แผง กับ ปั๊มนะครับ แผงก็น่าจะประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็รวมส่งนะครับแล้วก็ ปั๊มก็800ชุดนี้ไม่เกิน 4,500 ครับ โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โคกหนองนาของเรา